ขายก้อยคอยอาย อยู่เพิงนัดใจ ข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์ แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวัน บ่เห็นอายมา อายเคยมาสั่ง พวงนมย่างลวกกันแท้นา ก้อยขมขมให้อายแน่ล่ะ ขมตายมา บ่เอาเรื่องกัน มือน้องคนก้อย ตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ จนหลายจานเกือบลืมเติมบี ลูกค้าคอยติคมหน่อยทั้ง วัน เกิดเรื่องหยังน้อ บ่โสดพอข้างปั๊มน้ำมัน ติดไฟแดงหรือรถชนกัน รู้ไหมทั้งวันน้องคอยเป็น ห่วงสวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อพี่น้อง <laughs> มักเฮ็ดหยังเฮ็ดพี่น้องมักกินหยังเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากัน คำว่ากันมันบ่สำบายพี่น้องก็สิสวัสดีคือ สอสอจังไรเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สอสอพี่น้องไปหาเสียงนะพี่น้อง เวลาได้เป็นไหวหอดเคียงหัวเด้อพี่น้องเด้อค่ะได้เป็นแล้วนี่ ขึ้นป้ายบ้านนี้หมาดุพี่น้องเมนูนำเสนอมาเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยขมๆเด้อพี่น้องผักกับก็สิมีบักเขียเด้อพี่น้องผักแพรว บักถั่วแล้วก็ผักชีหอม ขมปลานมเด้อพี่น้องมาเนี่ยมา กินแล้วแลนคือเก่าเราหานาทีแล้วมื้อนี้เด้อ ได้สองนาทีแล้ว <laughs> ที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากัน ไอ้บักเขียก็สีดำนั่นพี่น้อง เขาเจ้าแช่เย็นมาเอ้ยใส่น้ำ ใส่อันนี้มั้ง ใส่ตู้เย็นมันมันไม่ดำแล้วพี่น้องเอาไว้ข้างนอกตู้เย็นมันจังบ่ดำ เอาบักเขียไปปกจากบาทนะฮะที่ฝรั่งเห็นฝรั่งสิให้ ฝรั่งสิฮ้องโอ้ my god โอ้ my god แดงเก็บไว้ <laughs> หืม ตำนี่จะมาย่านอีหยัง กูอยากไปเบิ่งพ่อกูอั่นบีบอันขี้เพียงงัวมาต้มใส่เนื้อเป็นโอ้เบียกผักเลยพี่น้อง ตะกี้ก็สมัยตะกี้ก็เอามาขางัวเนาะขางัวเนาะ พอเขาได้สิไปบีบเอาขี้อ่อนมันไหมไปบีบเอาน้ำอยู่ขี้อ่อนมันไหม ปั้นปั้นเฮ็ดหยังล่ะพ่อเอาไปใส่ต้มมันยังแซ่บแล้วว่ะโอ้ยเศร้าเศร้าซะนะ ต้มกะสดกะกะสดน้ำเท่าเนี่ยกินอยู่กินอยู่ ขมอำลำตัวล่ะขมแซ่บ อืม กูอยากให้ฝรั่งไปเบิ่งไปพ้อเบิ่งแท้ซั่นดอก ตอนเราบีบขี้งัวแหม แล้วว่าสิไปขี้เดียดอีหยังหญ้านี่มันกินหญ้าแล้วว่ะอื้อก็ว่าดอกพอกินมันน่ะแหมซั่นดอกขี้คักเนาะ <laughs> พี่แม่ว่า ขี้เพี้ยงัวพากันกินมาหาขี้เพี้ยหมูคือบ่กินแล้วว่ะ <laughs> คันขี้เพี้ยงัวว่าซั่นว่ามันกินหญ้าซื่อๆดอก ขี้เพี้ยหมูมันก็แฮ่งกินห้ำตัวแล้วว่ะมันยังหอมตัวมันก็บ่พากันบีบมาใส่ต้มนั่นแล้วว่ะ <laughs> เอาที่สบายใจ <laughs> กินน้ำเหล้าคือเก่าหรอวะ <laughs> มันมองดำๆเนี่ยมองอ่อนๆแล้วใส่มันน่ะนะ <laughs> โอ้ยออกมา กินเป็นตัวติบตัวเดียวละ <laughs> ไอ้ปั้นเอาใส่หม้อเอามาใส่ต้มแล้ววะจังแซ่บ โอ้ย อันนี้ของจริงแล้วมันของบ่บ่เล่น <laughs> มันในอยู่ในใส่มันเนี่ยงอกใส่มันน่ะมั้ย <laughs> ท่านอยู่ในใส่เขาสิเรียนเอิ้นเอ่อ เพียได้พี่น้องเด้อ เพีย ภาษาอีสานเอิ้นเพีย ขี้เพีย ผักเปรี้ยว ก็ไม่ใช่หรอก ลวกมาแต่น้ำเขามันลวกมาในตู้เย็น อืมเอาออกกันลูกโดดยัน ฝรั่งเห็นภาษาอังกฤษว่ากินยังเสมอว่า อันแดงๆเขากินยัง raw beef เดี๋ยวไปหลังอ่ะ raw raw beef beef ก็หมายถึงเนื้อไปหน่อยเนาะ raw ก็หมายถึง ดิบ <laughs> สเปลบ่ถือดอก บ่ซ้ำที่เฮาเว้าได้พี่น้อง เฮาสิเว้าให้มันได้เป๊ะๆมันก็บ่ได้เนาะลิ้นเฮามันบ่ไป ภาษาอังกฤษ ฝรั่งผู้ใดฉลาดก็เจ้าสิ ก็เจ้าสิฮู้ว่าเฮาเว้าหยัง คันผู้ใดปึกๆก็สิ ก็สิเบิ่งเฮางงๆนะ <laughs> คันเจ้าเว้าบ่ฟังข้อยบ่รู้เรื่องก็มาดูๆซั่นน่ะ บอกลูกค้า คันเจ้าฟังข้อยดูๆเจ้าก็สิรู้เรื่องข้อย ส่วนมากวัยรุ่น เด็กน้อย ฟังบ่ค่อยฟังเฮาบ่รู้เรื่อง โทรศัพท์มาก็อืมเซฮายกันเนาะ ฟังฟังเฮาบ่รู้เรื่องก็บ่ถามเด้ ฉันบ่เข้าใจก็บ่ว่าบ่ให้เฮาปล่อยให้เฮาโอกาสอ่าอธิบายเด้อ วางโทรศัพท์ไปเลย อีปึกว่าซั่นเนาะ <laughs> มันวางแล้วเหรอจังว่า <laughs> อีปึกแสดงความปึกเนาะ ฟังเฮาบ่รู้เรื่องก็ว่า เว้าอีกแนวได้ไหมได้บ่จั่งซี้ก็ได้เนาะ ข้อยฟังเจ้าบ่รู้เรื่องก็เว้าอีกแนวว่าซั่น เฮาก็สิได้อธิบายไปอีกยาว จนเข้าใจ อธิบายไปก้มข้อไปจนอ๋อ พุ่นล่ะ สิมาคาดหยังกับภาษาเฮาเนาะ <laughs> สิมาคาดหวังอิหยังคนเฮา ตัวข่อยมาไกลปานหยัง เก่งน่ะบ่ อืมก็ แซ่บเรื่องนะครับ ก้อยซ้ำเนี่ยกินผู้เดียว ยืนกินเอามันจังบ่กินโดน ก็สิบ่กินโดนหยังแต่มันปวดขา <laughs>
แลนอีกก็พี่น้องเห็นงาน โดดตึกเจ้าบาทเหรอ อุ้ย มันดำตัวนี้ เดี๋ยวสองคำก่อน <laughs> ขม โอ้ยเผ็ดบักพริก หอมใบบักกูด ใบบักกูดก็สดๆด้วยพี่น้องจากต้น แซ่แข็งก็มีเอาสดๆใส่ทั้งสับ ว้าวไว้ กินข้าวเหนียวจนว่าตาสวดด้วย เสียพักแพ้วแบบท่านเอาลงดินอยู่ หัวแลนต่างตีน แต่แกเนี่ยว่า งานออกแล้วล่ะเพิ่นว่า แม่นบ่ ฮอดวันศุกร์แล้ว โอเคพี่น้อง จำนี่น่ะ โดดตึกเจ้าปากแล้ว เจ้า พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายเพื่อนๆ